เขาคิดจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณสวยมากๆ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความอ่อนโยน มีความอ่อนหวาน มีความจริงใจ มีความมั่นคง เป็นคนที่อดทน พยายามนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันไม่ยอมแพ้กับอะไร เป็นคนที่ไม่ชอบการโกหก ชอบอะไรที่ชัดๆ เคลียร์ๆ ชอบการพูดคุย ชอบการเรียนรู้ ชอบการทำอะไรที่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป พลังงานที่ขึ้นมาเป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนพร้อมที่จะเปิดใจ แต่ก็คือไม่ชอบอะไรที่รีบเร่ง ไม่ชอบอะไรที่ด่วนตัดสินใจ ไม่ชอบอะไรที่หุนหันพลันแล่นสักเท่าไหร่ เป็นคนใจเย็น ชอบอะไรที่ชัดๆ เคลียร์ๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใครนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใคร 10ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The Fool พลังงานของคนธาตุลม คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ ราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตเคยพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ พบเจอกับความล้มเหลวมาก่อน กว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ตอนนี้เป็นคนที่ชีวิตดีขึ้นแล้ว มีความสดใส มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีแนวทางเป็นของตัวเอง ชอบอะไรที่ชัดๆ เคลียร์ๆเหมือนกันนะคะ อาจจะดูเป็นคนสดใส เป็นคนจริงใจ เป็นคนใจดี แต่ลึกๆในใจก็อาจจะเป็นคนที่แอบใจร้อนหัวร้อน แล้วก็มีทิฐิมีอีโก้ ไม่ค่อยยอมใครเหมือนกัน พลังงานที่ขึ้นมาคนคนนี้เคยผ่านการล้มเหลว ความผิดหวังความเสียใจที่ค่อนข้างรุนแรง จนได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ชีวิตเหมือนลืมตาอ้าปากได้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งเหรียญ สิ่งดีๆ สิ่งมีค่า ของขวัญ โชคลาภ ลาภลอย เปิดเผยจริงใจนะคะ ให้ของขวัญก็ได้ พลังงานของ The Magician เป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน เป็นคนที่รู้ใจคุณ เป็นคนที่รู้สึกคลิกกันกับคุณ เป็นเหมือนคนที่ฟ้าส่งมาให้ สวรรค์ส่งมาให้กับคุณก็ได้นะคะ สามดาบ ความเจ็บปวด ความเสียใจนะคะ ความผิดหวัง พูดคุยปรับใจ แก้ไขปัญหา เปิดเผยจริงใจนะคะ แล้วก็ความเสน่หา ความรักนะคะ ความหนักแน่น ความมั่นคง ความจริงใจนะคะ การมีกันและกันนะคะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปในความสัมพันธ์ก็คือการเปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะพบเจอเรื่องราวอะไรมา ความผิดหวังเสียใจในอดีตก็คือ ปล่อยมันไป จบมันไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเอง พลังงานที่ขึ้นมาเขาอยากเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะเรื่องความรัก เรื่องของหัวใจ จบเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ ปล่อยเรื่องราวที่ผิดหวังให้เป็นบทเรียน ให้เป็นเรื่องราวในอดีต แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นด้วยความเชื่อใจ เริ่มต้นด้วยความจริงใจ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มอบความรักครั้งใหม่ กับคนที่เป็นปัจจุบันของเขานั่นเอง หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใคร คนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่แย่ๆมาก่อน ตอนนี้สิ่งที่เขาวางแผนจะทำก็คือ การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคุณ การอยู่กับคนที่เป็นปัจจุบัน มอบความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ มอบหัวใจทั้งหมดของเขา ให้กับคนที่เป็นปัจจุบันของเขานั่นเองนะคะ เริ่มต้นด้วยความจริงใจ ด้วยการเปิดเผย ไม่โกหก ไม่ซ่อนเร้น เป็นความรักที่ดี เป็นรอยยิ้ม เป็นเสียงหัวเราะของกันและกัน ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะพบเจอกับอะไรมา ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทิ้งไว้เป็นเรื่องราวของอดีต แล้วเขาก็จะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นปัจจุบันของเขา อยู่กับความรักที่เป็นปัจจุบัน มีกันและกัน รักกันและกัน ไปไหนไปด้วยกันนั่นเองนะคะ หากว่าคุณจริงจังกับใครอยู่ คุณอยากสร้างครอบครัวกับเขา สิ่งที่เขาวางแผน สิ่งที่เขาจะทำก็คือ การสร้างครอบครัวไปกับคุณ ความจริงจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปพร้อมกับคุณนั่นเองนะคะ